ก็เลยไว้ แน่นอนนะเฮีย
เจ๋งไงเฮีย
เว้ยให้แม่งไปลอยมา ยกไง ยกไปนู่น
โวดีกว่ามา
เฮ้ยเลยเว้ยเฮ้ยดิฟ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 
ลงไปนู่น ต้องมาข้ามได้ยังไงล่ะ
สไลด์ท่าเขาเลย ดิฟเว้ยดิฟเว้ย
ยาลงไปเลย
นี่มันครับนี่ละ
โอ้ยพวกนี้นี่มีเหี้ยอะไรได้ไงวะ
ก็พี่แจ็คดีไม่เอาขาลงแน่วันนั้นอะ
มันมีแก๊งเด็ก
ใครอยู่กับกูบ้างไอ้เหี้ยมีกูก็ ไอ้กายอะ จังไง
รอมันมา
ที่มันน่ากลัวจริงอะ
แจ็คไม่มา
ไอ้ที่มันน่ากลัวจริงอะ
น่ากลัวอะไรวะ
ไอ้พี่แบงค์ยกด้วย
ไอ้พี่แบงค์พี่แบงค์เยอะเลย
เนี่ยพี่แบงค์เนี่ย
ยกไม่ไกลเฮียยก
กูผมก็ได้แค่เกียร์โอ้โหด้วยเดียว
ไม่มีใครยกไกลเลยไม่ใครยกไกลยกไกลเลย
ตอนนี้แม็กเก่งเลย ยก
ไอ้แม็กชนะไม่ไกล
บอกว่าไอ้เฮีย
นู่นไอ้เหี้ยสาม
เฮ้ยพี่แจ๊คก็เต็งตั้งแต่แม่น้ำยันถนนอะ
แจ็คฝั่งนู้นมันหนึ่งอย่างเงี้ย
โคตรแน่นอนอะ
รู้สึกหรือเปล่าเลย เอาเลยดิฟดิฟดิฟ
ดิฟดิฟพี่แจ็คว่าพี่แจ็คดิฟ
แต่ไม่ต้องลง
โคตรเหนือพี่แจ๊คอะ
อ่ะมึงยกเลย
โอ้โหไม่เอาแล้วเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวจะลองเยอะ
เดี๋ยวตี
ยกล้อไปปลายเกียร์แม่งไม่ได้นะเว้ยรอบแม่งมา ยกไม่เป็นด้วยไอ้เหี้ย
เอาละคราวนี้พี่แบงค์ละอะ
โอ้ยกไม่ได้หัวน้ำ
ลองแก๊สก่อนดูรอบก่อนนะ
ถ้าจะยกเกียร์หนึ่งนะต้องยกตอนออก
เออ
มาก็เตียนเลย
ทำได้ไงวะจะบอกยกปีโก้แต่ก็ยังโค้งอ่ะ
ดูรองเท้าดิ เอ็มนี่ เฮีย
ปกติอ่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
เฮ้ยดิฟเกียร์สองเลี้ยงคาร์ดเอ็ม
หมดรอบหมดรอบ
เอาต้องเรียกใครอ่ะ
เลี้ยงคาร์ดอ๋อ มาอย่างเงี้ย
แต่พี่แจ็คเขาไม่เอาขาลง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันลงก้อนไม้ใส่สามขึ้นมานู้นเลย
นะเป็นไง
มาแล้ว
ใส่สามใส่สาม พักเดียวพี่แจ็คเอาวิโก้มาเป็นไง
เอ็มลี่ตัวนี้
เอาอีโก้มาดิไปเนี้ย
เอาดิแม่กูมาดิเฮีย
ไปเขาแหละ
สัตว์มันแรงนะมึง
เฮ้ยกูไม่เห็นไอ้เหี้ยแบบไม่ไหนวะ
เดี๋ยวรอบเอาว่าเรา
วีกันก่อน
แหมเป็นฟิโน่กูละมึง
ยกมันเลยนะ